เมสซี่เจเนี่ยคุณชนาธิปสร้างมูลค่าเพิ่มให้เศรษฐกิจของไทยยังไงนะครับข้อแรกเลยเขาเป็นคนที่ดังมากในเจลีกนะเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่มีค่าตัวสูงระดับต้นๆของเจลีกเมืองที่เขาไปลงเล่นนะครับซัปโปโรเป็นเมืองถือว่าเป็นเมืองไม่ใหญ่แต่เชื่อไหมครับว่าเจเนี่ยไปเล่นที่นั่นนะครับคนทั้งเมืองซัปโปโรเนี่ยมีความสุขสปอนเซอร์เนี่ยได้ผลตอบแทนจากการที่คุณเจเนี่ยเข้าไปเล่นได้ทั้งสินค้าที่ขายนะได้ทั้งโฆษณาอะไรหลายๆอย่างทีเดียวนะเจเข้าไปดึงนักท่องเที่ยวจากไทยไปนะเชื่อไหมครับว่าเจลีกเนี่ยก่อนที่คุณชนาธิปเข้าไปเล่นเนี่ยนะเป็นลีกที่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยดูเท่าไหร่แต่หลังจากที่คุณชนาธิปเข้าไปแล้วก็เล่นได้เก่งได้สนุกมีคุณอุ้มเข้าไปเล่นประเทศไทยเราก็ซื้อลิขสิทธิ์เจลีกเข้ามามากขึ้นจำนวนแมตช์ในการถ่ายทอดมากขึ้นนะครับสโมสรฟุตบอลในญี่ปุ่นเนี่ยได้มูลค่าเพิ่มจากคุณชนาธิปคุณอุ้มธีราทรอีกหลายคนเนี่ยเข้ามาเพราะเนี่ยมูลค่าเพิ่มตรงนี้เนี่ยมหาศาลนะถ้าสมมติว่าคุณเจกลับมาเล่นที่ไทยลีกอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับไทยลีกก็ต้องมีคนดูเยอะขึ้นใช่ไหมครับมูลค่าลิขสิทธิ์มูลค่าการขายของเสื้อกีฬาต่างๆเนี่ยจะต้องขายดีแน่นอนนึกภาพนะครับว่าคุณเจเนี่ยใส่เสื้อทีมฟุตบอลไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าเสื้อของเขาจะต้องขายดีครับ
ผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียน